น้ำเกลือเป็นไอเทมที่ทุกบ้านต้องมีเลยค่ะคุณแม่คะเพราะใช้ได้สารพัดประโยชน์ล้างจมูกล้างแผลล้างตาล้างคอนแทคเลนส์และใช้ได้กับทุกเพศ
และ
ทุกวัยเริ่มใช้ได้กับน้องเด็กในวัยทารกเลยค่ะแม่ ครอบครัวของแม่โบคือโตมากับน้ำเกลือฉลากเขียว Klean&Kare เลยก็ว่าได้ มีหลากหลายขนาดให้เลือกใช้ได้อย่างเหมาะสม มีสเปรย์น้ำเกลือเหมาะกับทารกใช้งานง่าย น้ำเกลือ Klean&Kare ผลิตด้วยเกลือจากนิวซีแลนด์ เป็นน้ำเกลือปราศจากเชื้อ มีตัวยา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์โซเดียมคลอไรด์มีสมดุลใกล้เคียงกับน้ำหล่อเลี้ยงในเซลล์ร่างกายคน เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน แม่โบมีโอกาสไปร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ Klean&Kare ใส่ใจดูแลให้มากกว่าทุกวัน Make Everyday Moment กับหนุ่มลุคมาดแคร์นาย ณภัทรก่อนเข้างานก็ถ่ายรูปกับพี่นายนิดนึง แล้วก็เดินเข้างานกันเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของน้ำเกลือ Klean&Kare หนุ่มมาดแคร์นาย ณภัทรหล่อสะอาดมากแม่ และสัมภาษณ์บนเวทีพร้อมพูดคุยกับคุณหมอเชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้ อิ่มเอมหัวใจสุดๆเลยค่ะงานนี้ ถ้าเป็นเรื่องน้ำเกลือต้องน้ำเกลือฉลากเขียว Klean&Kare นะคะ